สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ป้าแจ๋วน้องนาริตะค่ะมาเลยค่ะเบิ้ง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 
สวัสดีจ้า
เบิ้งค่ะเบิ้งหน้าคนง่วงแง่
เอา เอา
เพิ่นอยากไปเล่นซิ่งซามาหมุนอยู่วัดค่ะ เขาจะเอาเขาเดินประกอบแล้วบานเนียนอยากไป
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยยังลูก
ไปลูกป้าป้า ไปคุณลุงพาไปป้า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 ลูกมาลูกมาป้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 า
ไป เตะบอลอยากเตะบอลโอ้ยบอลนี่ใช่นอกบอลไหนลูกมันได้บอลได้
นี่ค่ะ อันเพิ่นอยากไปวัดป่ากับลุงพามาเล่นเฮือนเจอ้วนมาหาอ้าย
พี่บอลบอลแค่ไหนฮะแค่ไหนพี่บอลบอลอยากเตะบอล
อ้ายก็บ่อยู่
เออได้ได้ลูกเออได้ได้
โต
อายุชาย อายุชาย
โตไปใส่โต
หึ หึ อยู่ใช่ป่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลูกมา
ไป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 เรียนกันลุงเรียนกันลุงเรียนกันลุง
เตะบอลเตะบอลได้สิบอลลูก ก็ได้เกือบเสียแล้วโอ้โหนักฟุตบอลเลยเจ๊แห้งเป็นไงเว้ยคน คน
จังหวะเมื่อแรกนี่สิจะพาไปขี่ซิ่งซามาหมุนจ้ะ
คน โอ้คนนั้นฟุตบอลแล้วคนนั้นดีใจแล้ว เออ
ใส่กระโปรงเตะบอล
เพิ่นเห็นบอลค่ะเพิ่นเห็นบอลเห็นบอลไอ้ตัวไอ้เฟิร์ส
ลงมารถออกให้บ้าง
เจ้อ้วนยังเจ้อ้วน
เตะได้ปะ
<laughs> สวัสดีค่ะเฮ็ดกับข้าว
เตะได้ปะ
เบิ่งฮ้อนคักฮ้อนแหน่
เฮ็ดหยังกิน
อันว่าจะอัน ต้มไก่ไว้มื้อเช้านี่กับสิป่นกุ้งค่ะ
เฮาก็หนึ่งพาไว้เฮาเฮาก็หนึ่งพาสั่นหนึ่งปลาไว้
<laughs> ป่นกุ้งป่นกุ้ง
เตะได้ปะลูกเตะได้ปะ
อันไอ้เฟิร์สได้ปลาคอมาอังหันเพิ่นกลับไปซิดอีก
ไป โอ้
เพิ่นได้ปลาคอเพิ่นแล่นตาเหลือกมา
คือหากินเป็นแต่ว่า
มันหนักเพิ่นบ่กล้าเตะบ่อีหล่าบ่กล้าเตะบ่ลูก
ตัวใหญ่อยู่อ่ะ
เอาเอา
คุณ
ค่ะ
โอ้โห
มาแล้ว
หาน้องได้อายเอ้ย น้องเว้ายากนี่น้องจะมาเรียนซิ่งซ่าเนี่ย
ลุงบ่ได้เอาฟุตบอลมาให้นำ เอาบ่ลุงไปเอามาให้
เจ้าภาพหาวก็มัว
เปิดตีนมันเปิด
นั่นแล้วครับ
เออ
อ้ายเดี๋ยวป๋าสิ
ไอ้เด็กปลาคอ
เมื่อใหญ่มาแล้วคนโอ้แล่นแต่ซ่าแล่นแต่ซ่า
เบิ่งเบิ่งดีค่ะคุณ
แล่นแต่ซ่าเดี๋ยวลุงไปเอาฟุตบอลมาให้เบิ่ง ฟุตบอลเมื่อนี่มันหนักเดี๋ยวลุงไปเอามาให้
อยู่ใส่
เบิ่งน้องเด้อหล่ะเด้อน้องเด้อ
อยู่ใส่ฟุตบอลนั่น
เงียน
นี่เงี้ยเฮา
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวลุงไปเอาให้ข้าวเดียวข้าวเดียว
ยเบิ่งลุงเปียฟุตบอลไม่ลัง
ข้าวเดียวว่าซั่น
เปียฟุตบอลมาให้นาริตะ
ตึ้ง
จึงบ่ลาบ่ สร้างแอมเขาไม่คลิปไม่ได้สร้างแอม เขามีคลิปเจ้าอยู่เด้ เอาเนี่ยเอามาอ่านไทยเอาเด้อ ขอไฟคลิปลับเจ้าเด้
คุณละคุณละ
ค่ะว่าเล่นน้ำอาย
ขึ้นรถน้ำอ้าย
ไอเฟิร์สไปซีดปลาจี
ขึ้นบ่ได้โอ้
ไอเฟิร์สมันปลาบ่
อืมได้ปลาคอ
อืมโอ้เดี๋ยวนี้ไอกินบ่ลูกบ่เอ้ยกิน
โอ้ยแล่นไปแต่อันนั่นหลายพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ตึงตึง
เอาเอาแล่นเดี๋ยวกระโดดยึกครับ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวลุงก็มาลูกเดี๋ยวลุงก็มา เมียหันไปส่งเพิ่นให้แล้วเมียเพิ่นตัวเอฟ บ่อยากลงรถ เตะลูกเตะเตะ บอลมันหนักโพดบ่หนู
ก่อนนัก
จ๊ะเอ๋อะตะเอ๋
เล็กน้อยมาหาเล่นบักหลายเครื่องเล่นบ่ทันได้แล้วติ
เออ
เฮ้ย
<laughs> ดีหลาย
ไสบอลเฮาอยู่ไส
ตุ้มยุ่งเต็มขาอยู่ คือใส่ถุงเท้าคืออะไรวะ ฮะไม่ใหญ่
ล่มเด้อคือแล่นบังตั้งบังตั้งให้ขยัน
จึ้งอืมอืม โอ้ย
แล่นกลับไปกลับมาซื่อๆนี่ล่ะติ
อืม
เพิ่นขี่รถไกลไปนี่ตัวหันกับแม่เพิ่น
บ่
อันแค่พาเอิ้นใส่ทางนี้โตนเฮียน
เป็นหยังญาติ
ย้าน
<laughs> จะสิญาติเฮ็ดอีหยัง
โตนแค่
ป่านสิไปเที่ยวนำเขา
โตนแค่แล่น นี่เด้
เอา
พ่อมาตามหาแล้ว
ไห้น้ำซะหน้าบาดเนาะ บ่เห็นบ่เห็น เอาบักเหีย <laughs> บังขาบังบัง
อยากกินต้ม
บักหิวบักหิวแล่นน้ำฝน อีหนูอีพ่อหนูบ่ลวกฮะอีพ่อเอาบักหิวไปเก็บ บ่มัน
เอาซองน้ำพอละบาด
เอ้ยป้อลูกป้อป้อบ่ อืม เออป้อป้อ
ปอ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 เอาหิวไปไว้เฮือน
หิวดื้อหิวดื้อ
หิวกวนหมู
หิวไปกวนหมู่อยู่บ้านพุ่นหิวนั่น ป้อป้อ พุ่นลุงมาแล้วลุงมาลุงมา
คุณลุงมาแล้วคุณลุงมาแล้ว
อู้ ลุงมาแล้วเบิ่งลุงมันไปฟุตบอลมาให้หลาน
คุณลุงไปหาบอลมาให้หลาน
เออเออ
มาแล้ว
เอาตายไอ้เหยียบลูกบอลลง
ตอนนี้แหละมาเลยลูก
ไปน้ำลุงไปน้ำลุงไป่
นี เอาเตะเลยปึ้งเลย ปึ้งเลย
เอ
เออเตะมึง
อ
บอล
ดูเตะลูกมึงดู
บอล
บอลเอ
อืม
อ
นี่จังเตะไป บังหันเตะมาไป
บอล
เอาเอา
เออคือเก่งเถาวะ
เดี๋ยวเตะหลุยเด้อ
นาริตะคือเก่งเถาวะ โอ้ยพ่น
เตะเตะมึงเตะลูกเตะเตะ เตะเลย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 เออเก่งเลยวะ
เฮาหัวบ่เอฟ
เตะลูกเนี่ยเตะเตะเตะลูก
เฮา เฮาผู้ใดล่ะ
เก่งเลย ที่หลายแข็งแรงสิลูก ที่แข็งแรงเท่คนเก่ง เดี๋ยวเอาเตะไปให้ไปแล้วเตะไปแล้ว
ไม่ได้กินน่ะ
เอาเอา
ไม่ได้กินมาสมอ
เออ เอาเตะเข้าไปเอา
เออ
คนเก่งเว้ย
อืม
เตะเตะเตะ
เตะไปลูกนะ
โอ้ย
เตะออกแข้งเลย เอานักฟุตบอลนะเดี๋ยวเป็นนักฟุตบอลหญิง
นักฟุตบอลทีมชาติ
เพิ่งไปเห็นไอ้มือว่านนี่ไปเห็นไอ้มือหนึ่งละ
อืม
อืมนักฟุตบอลมาแล้ว
มาหันผ้ากันแก่บักหิวไปส่ง
เฮ้ย
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับน้ำตาล
เป็นไง
แก่บักหิวไปส่งอยู่วัดพุ่น
เอามันเรียนนำบ่
เรียนนำ
เสียงรถบ่ลูกเสียงรถ
มันขึ้นมาแห้งเถอะล่ะ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูกสิอุ้มบ่
เอาฟุตบอลได้โต้โต้
เบิ่งลูกอุ้มเอาเบิ่ง
ตัวน้อยกินเป็นมากค่ะแถละ
นี
รถ่มาค่ะ
เออนั่นเลยละ
รถมาค่ะ
บ่เลือก
รถมาค่ะ
โบจากข้างยังอยู่ถาม
สวัสดีค่ะอ๋ออันนุชวิลาวันเป็นบ่ ค่ะอันบ้านแพ้วเข้าไปหนีค่ะ
อยู่อยู่วัดค่ะอยู่วัด
บ้านอยู่วัดค่ะ อันอันไปฮอดนี่
ไปนี่เลี้ยวขวาตรงเลยครับ
นี่แหละจ้านาริตา
เขาวัดเลย
สวัสดีค่ะหน่อยลูก
พุทธจ้าลูก
สวัสดีค่ะหน่อยสวัสดีค่ะ
เดียวสมจานี่ อ๋อค่ะ
สวัสดีค่ะเนี่ยลูก
เลี้ยวขวาละตรงไปกระตำงานเลยจ้า
บ๊ายบายตลก แม่ค่ะเลี้ยวเลี้ยวขวาเลยค่ะตรงไปเลยบาทเนี่ย
เลี้ยวขวากระตำงานเลยจ้า
โอ้ที่อันนี่ตามักเบิ่งน่ะบ่
นุชวิลาวัน
เออ
อ่า
อันนี้ยังไงแต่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 น่ะบ่
รับเชิญ
เออเออเออ
โอ้พวกนี้บ่
เออ
เออ
โอ้
แล้วเราก็คือเนาะ
เออแล้วบ่คือ
คือคือคนธรรมดานะ
บ่บ่คือในรูปเนาะ
เออ
บ่คือในรูปแล้ว
เออ
เอ้าเว้ยอีหลายอยากลงทะโลกไว้ว่าซั่นหลานเขาว่าไว้ว่าซั่น
คนคือคนธรรมดา
เออสิไปแล้วแต่แต่อีจังตรงหน้า
เออแต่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 
โอ้อันเซสุด
ใส่หมวกใหญ่ๆ
ตามมากันละเออ
สีเท่าๆนั่น
นั่นล่ะเออ
โอ้
นี่แหละนุชวิลาวันนะ
โอ้
คนคือมาผู้เดียว
แล้วมาแต่ใส่เราคือหลานมาเราคนใส่
แล้วมาก่อนหมูเราต่างมาก่อนเหมือนพวกทีมงานแล้วซื่อๆ
เราคนใส่คือได้มาเลย
คนไทยเนอะ
ศรีสะเกษบ่ใส่
จับ
รถมาลุงรถมา
ลูกจับไปกันเลยว่าเนี่ยลูกจับไปเออ
มาผู้เดียวมาทางเป็นตะยานนะเจ๋วแต่เฮายังบ่กล้าไป
เออ เราเรามานับจี
แสดงว่าเรามาทำ
พี เอส
จี พีเอส
เออเออบ่
เนี่ย
ซ้ำผัวเฮานั่นแหละ
มาผู้เดียวเป็นตะยานกระดอนนะ
คุณค่าสร้างแอมสร้างแอมจอบมูอยู่คุณค่า
คือจอบอยู่ไกลเลย
สร้างแอมจอบมูอยู่คุณค่าคุณ
ก็เลยเตรียมรอไว้ เอาลูกนะเอาปัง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 โอ้ย
แฟนเจอ้วนค่ะแฟนเจอ้วน
จองเสาเว้าน้ำมูอยู่พุ่น
เอาใส่เราบ่เห็นน่ะ เห็นไรบ่ล่ะ อัดเข้าไป
ตึง
ถือว่าตัวแต่คุณรออยู่นี่
เออคือเก่งถาว่านาริตาจังนี่อุ้ยมื้อแรงนี่เพิ่นสิพาเพิ่นไปขี่อันซิ่งซ่าสวรรค์อยู่ค่ะกับม้าหมุนมื้อแรง
ไผสิขึ้นชิงช้าสวรรค์นำคุณลุง
ให้คุณลุงพาขึ้นเนาะลูกเนาะ
โตบ่ขึ้นบ่
อุ้ยเฮาย้านมันสิกล้าขึ้น
เอาคือคือกันแล้วก็ขึ้นเครื่องบินน่ะ
อู้ยมันก็แนมเห็นเนาะ
มันก็สิไวไวไวขึ้น <laughs> เคยเขาเคยขึ้นอยู่ได้แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่กล้าขึ้นดอกย้านผ้าขาด
เอาดอกไม้ ขอดอกไม้จักดอกนะหลานเนาะ ขอดอกไม้ หอมเนี่ยหอมเนี่ย
บ่เป็นมันต้มแล้วหรอบ่บ่พี่ตัวเกลือ
มันสิสุกแล้วบ่เจ้
เปิดเห็นไอ้อยู่น่ะเดี๋ยวปลาคอตัวใหญ่บ่ล่ะ
เปิดบ่แม่นโตได้นั่น
เดี๋ยวปลาคอตัวใหญ่บ่ล่ะ
ไอ้เฟิร์ส
ใหญ่อยู่บ่
ไอ้เฟิร์สเออบ่น้ำนองนี่
เพิ่นถือกเบ็ดบ่หรือถือกแหเพิ่น
เบิ่ง
เบิ่งละ
ถือเบส
เอ๊ะ
เบิ่งน้องบ่น้ำไป
โอ้ยอ้ายก็บ่เหลียวเบิ่ง
โอ้ยหลายคือบ่เนี่ยเบิ่งแล้วลูก
ไอ้ค่าเบ็ดอยู่
อ้ายเอาเบสไปไว้อยู่
โอ้อาค่าเบ
ไอ้ค่าเบ็ดไว้อยู่
ด
ใส่เอาอันปลามาอ่างแม่เจียวดู ใส่ปลามาอ่างแม่เจียวดู โอ้พอเอาไปแล้ว แม่เจื้อนเจื้อนเจื้อนขี้เจื้อน
ไปใส่ทางแอม
ไม่เตือนแล้วถอนกัน
ซื้อน้ำมาถอนบ่
เออ
ไปโชคดีจ้ะโชคดี
เอาเอา มามาเอามาเดินข้างนอกมันขี้ดินได้นั่น
เออเพิ่นยันอันนี้จิตเกือบเพิ่นไป
ขี้ดินขี้ดิน
ไปหาไอ้ลูกไปบ่มีดอกลูกมึงน่ะบ่มีดอก
ไปหาอาบน้ำ
เออไป
แม่
มึงมึงเออไปไป
ค่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวมื้อแลงคุณคุณลุงเพิ่นจะพาร้านมาขี่ซิ่งสาสวรรค์อยู่ค่ะมื้อแลงนี้
สิไปปาลูกโป่งเอาการ์ตูนให้หลานอยู่
เดี๋ยวสิพากันไปเล่นงานวัดเด้อค่ะมื้อแลงเดี๋ยวจะในมื้อแลงนี้เพิ่นเพิ่นสอบเนาะเอฟเนาะ
แม่นสอนไง
มื้ออื่นเพิ่นจังสิไลฟ์สดอะนะจ้ามื้อแลงเฮาเฮาก็จะไปเล่นของเล่นก่อนเนาะจ้า
ตึ้ง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายคุณลุงเคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นาริตาสวัสดีค่ะ
นี่จ้าแล้ว
โอ้ยจ้าสิจ้าทั้งสี่
จ้าแล้วทั้งหนึ่งไอ้เฟิร์ส
โอ้ย
ไอ้เฟิร์สสวัสดีครับพี่โต้สวัสดีครับเจ๊อ้วนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เตะเลย